ตั้งใจ นั่ง หลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาของเราเบาๆหลับตา เบาๆสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็หยุดใจ ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ เราจะกำหนดบริกรรมนิมิตหรือนึกถึงภาพ ดวงแก้วใสๆหรือพระแก้วใสๆเป็นบริกรรมนิมิต เป็นที่ ยึดที่เกาะของใจของเราก็ได้ เอาอย่างใด อย่างหนึ่งนะจ๊ะ เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อให้ใจของเรานะ อยู่ภายในกลางกายของเรา คือเราเคลื่อนย้ายใจของเราจาก ที่ไปผูกพันติดยึดกับคนสัตว์สิ่งของ มาอยู่กับดวงใสๆหรือองค์พระใสๆ อย่างนี้ ใจจะได้คุ้นเคยกับภายใน แต่พอถึงเวลาจริงๆเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนแล้ว ภาพเหล่านี้ก็จะหายไปเอง เพราะว่าหมดความจำเป็นแล้ว เนื่องจากเป็นภาพที่เราสมมุติขึ้นมา นึกขึ้นมา จะได้ง่าย ต่อการ วางใจไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไว้อยู่ประมาณนี้นะ ก็ต้องมีเครื่องหมาย เป็นดวงใสๆ ขนาดเล็กใหญ่ของดวงใสหรือองค์พระก็แล้วแต่เรา ชอบขนาดไหนเราก็เอาขนาดนั้นนะจ๊ะ แต่สำหรับบางท่านที่นึกเป็นภาพแล้ว มันอดที่จะ เค้นภาพไม่ได้ หรือนึกไม่ออก นึกแล้วปวดศีรษะ ไม่สบายกายไม่สบายใจ อย่างนั้นก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพ ให้วางใจ ทำความรู้สึกไว้กลางท้องของเรา อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ วัตถุประสงค์ ที่เรานึกเป็นภาพก็ดี หรือวางใจนิ่งเฉยๆก็ดี ต้องการให้ใจกลับมาอยู่ที่ตั้งดังเดิม ภายใน เพื่อให้มันหยุดให้มันนิ่ง หลังจากที่มันวิ่งไม่หยุดมานานแล้วนะ ไปในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน ทำให้ เราไม่พบกับความสุขที่แท้จริง ดังนั้นเราก็ต้องมาฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ฝึกไปเรื่อยๆนะลุงนะฝึกไปเรื่อยๆ อย่าไปท้อหรือเลิก เลิกไปกลางคันกันซะก่อนอย่างนั้น ทำความเพียรไป เราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เทวดา เพราะฉะนั้นฝึกใหม่ๆมันก็มีฟุ้งบ้าง มืดบ้างเมื่อยบ้าง เบื่อบ้างท้อบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็อย่าไปทิ้งให้ทำความเพียรกันต่อไปละ บางทีเรานั่งไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่า มันไม่ก้าวหน้า ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ การที่เราไม่ทำสิ ถึงจะเรียกว่าไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าลงมาฝึกกันไปทุกๆวันเนี่ย มันก้าวไปข้างหน้าทั้งนั้นแหละ แต่มันอาจจะช้าหน่อย การที่เราค่อยๆเดิน ถึงมันช้าแต่ก็ถึงเป้าหมาย แต่ถ้าเราไม่เดิน มันก็อยู่กับที่ มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย ก็แปลว่าถ้าเราไม่นั่งฝึกใจให้อยู่ภายใน ก็คือการไม่ยอมเดินนั่นเอง มันจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไร เราต้องฝึกนะจ๊ะเราถึงจะสมหวังในชีวิต คือการได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ซึ่ง มันมีเพียงประการเดียวคือหยุดกันนิ่ง อัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขได้จากการหยุดนิ่งอย่างเดียว หรือสุขอื่น ที่นอกจากการหยุดนิ่งไม่มี ก็แปลว่าเราจะไปหาความสุข จากที่อื่นแล้วก็จากคนจากสัตว์สิ่งของ มันไม่มี ไม่เจอไม่มี ไอ้ที่ไม่เจอเพราะว่ามันไม่มี ซึ่งผู้ฉลาดมีปัญญาเขาก็จะไม่เสียเวลาไปกับ การไปหาในสิ่งที่มันไม่มี เพราะสิ่งที่มีมันอยู่ที่เดียวนะคือหยุดกับนิ่งอยู่ภายใน เพราะนั้นฝึกไปเรื่อยๆ เห็นไม่เห็นมันก็ไม่เป็นไรหรอก ฝึกไป แต่ฝึกไปเรื่อยๆไอ้ไม่เห็นน่ะเป็นไม่มี ต่างแต่ว่าช้าหรือเร็ว ถ้าเรามีความเพียร ทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ถูกหลักวิชา คือวางใจพอดีพอดี เดี๋ยวก็สมหวัง พอดีเนี่ยสังเกตจากความพึงพอใจ สมมติเราหลับตาแล้วก็วางใจนิ่งๆ ทำความรู้สึกว่าอยู่ภายใน แล้วเราก็ปรับเอา สังเกตว่าแค่ไหน เราจะรู้สึกว่าเราพึงพอใจ แม้ว่ามันมืด คือ นิ่งอยู่ใน กลางความมืด ด้วยใจที่เป็นปกติไม่ทุกข์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ไม่ว่าจะมืดเพียงใดก็ตาม อย่างนี้ ถูกหลักวิชาแล้วล่ะใช้ได้ ให้นิ่งต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆ นิ่งไปเรื่อยๆ นุ่มๆ จะภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง หรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร สำคัญที่เราต้องประคองใจ บางท่าน ถนัดในการภาวนา รู้สึกว่าถ้าภาวนาแล้วเหมือนมี กัลยาณมิตร มีเพื่อนคอยประคับประคองให้ใจอยู่ในตัว อย่างนี้เราก็ภาวนาไป แต่บางคนบอกอยากอยู่เฉยๆสบายกว่า ก็ให้อยู่เฉยๆนะจ๊ะ อยู่เฉยๆ ถ้าเมื่อยแล้วก็ขยับ ถ้าฟุ้งแล้วก็ไปเยอะเปลือกตาสักนิดหนึ่ง เปลือกตา ถ้ายังไม่หายก็ลืมตาเลย แต่ถ้าหากว่าปลือตาแล้วหายแล้วก็อยู่ในระดับขนาดนั้น แล้วก็ค่อยๆวางใจ เบาๆมันฝึกกันไป ทุกอริยาบถ อย่าฝึกเพียงอริยบถเดียว เฉพาะอริยบถนั่ง เราก็ต้องฝึกไปให้ได้ทุกอิริยาบถ จะยืนเดินนอนแล้วก็ทำไปด้วย แม้เราจะต้องทำภารกิจประจำวันเนี่ย ต้องทำมาหากิน ต้องเรียนหนังสือหนังหาเราก็สามารถฝึกกันไปได้ ฝึกได้ บางคนทอดปลาท่องโกไปด้วยเนี่ย แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังไปทอดไป มีอยู่วันหนึ่งวันแห่งความสมปรารถนาเลย ใจมันนิ่ง ไปเห็นในตอนนั้นก็มี เพราะฉะนั้นให้ทำความเพียรนะลูกนะฝึกขึ้นไปเรื่อยๆเรามาเกิดเพื่อการนี้แหละมาทำพระนิพพานให้แจ้ง โดยเริ่มต้นหนึ่งหยุดนิ่งให้เป็น แล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่เลย เมื่อเรารู้ว่าพระรัตนตรัยอยู่ในตัว โดยเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยวิธีหยุดนิ่ง เรามีความรู้อย่างนี้จึงถือว่ามีบุญมากแล้ว เลยจากนั้นก็เหลือแต่ความเพียร พยายาม พยายามฝึกไป แล้วก็ปรับใจไปด้วย ทำไงรู้สึกมันจะพอดี แม้มืด ก็ มีความสบาย ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ก็รักษาอารมณ์นั้นเรื่อยไปเลยความรู้สึกอย่างนั้นเรื่อยไป จนกระทั่งมันก็จะนิ่งได้นานขึ้น แต่มันก็ยังมืดอย่างเดิม นิ่งนานแต่ว่ามืด แต่ว่านิ่ง นุ่มแล้วก็นานมันก็จะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆและดูเหมือนว่า เวลา หนึ่งชั่วโมงสมมุติอย่างนั้นนะจ๊ะ แต่ก่อนนั่งเรานั่งไปรู้สึกว่าโอ้ ใช่มันมันยาวนานอะไรเมื่อไหร่จะถึงชั่วโมงสักทีหนึ่ง แต่ถ้าเราวางใจเป็นนิ่งๆนุ่มๆนานขึ้นมีความรู้สึกเวลาหมดไปเร็ว แต่มันก็ยังมืดอยู่ อย่างนั้นก็ถือว่าก้าวหน้านะจ๊ะถือว่าดีขึ้นเยอะ ก็ให้ดีใจไว้เถอะว่าเราทำถูกหลักวิชาแล้วแหละ ทำต่อไปอีก นิ่งนุ่มนาน ความรู้สึกเวลาหมดไปเร็ว หรือบางช่วงรู้สึกบางส่วนของร่างกายหายไป มือมั่งเท้ามั่งขามั่ง ศีรษะมั่ง แม้บางส่วนหายไปนะ ก็ แสดงว่า ใจเราเริ่มรวมแล้ว ไอ้ตรงไหนบริสุทธิ์ก่อนมันก็จะหายไปก่อน ก็ค่อยๆบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอย่าไปตกใจ บางคนมาฝึกใหม่ ไม่เคยคุ้นกับประสบการณ์อย่างนี้ พอส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหายไปเลยกลัวเลยลืมตา ก็น่าเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่คุ้นเคยกับประสบการณ์อย่างนี้ ดังนั้นก็มีข้อแนะนำว่า ให้ทำเฉยๆอย่าลืมตา อย่าขยับตัว และไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ปล่อยมันไปทำเฉยๆแล้วก็นิ่งอยู่ที่เดิม มันก็ค่อยๆขยายส่วนที่หายไปเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง หมดไปทั้งตัวเลย ตอนนี้ก็อย่าไปตกใจ จนกระทั่งลืมตาและกลัวในการฝึก ขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไร มีแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง เมื่อตัวหายไปเนะ บางคนตัวยืดก็มี ยืดขึ้น รู้สึกตัวเรามันสูง ก็จะไปตกใจนะจ๊ะ ทำเฉยๆนิ่งๆ เดี๋ยวบางทีตัวย่อลงมา เหมือนจะติดพื้นนี่นะ ก็ยังเฉยอีก บางทีมันออกไปทางข้าง ไปทางกว้างๆบางทีก็พองๆทั้งตัว เราก็ยังคงเฉยๆอยู่อย่างเดิมไปแหละ บางทีตัวโยกบางโคลงบาง ก็ทำเฉยๆอย่าไปสนใจ แล้วก็อย่าไปเพลินกับความโคลงนั่นแหละ คือจะไปคล้อยตามแต่ไม่ฝืน ทำเฉยๆ เดี๋ยวมันก็หายมันไปเองแหละเฉยๆนิ่งๆ สบายๆทำเป็นรู้แล้วไม่ชี้เฉยๆบางทีก็ เหมือนคนลุกสู้ซ่า โอบวาบใจเต้นตึกตักแรงต่างมากแต่มันเป็นบางคนนะไม่ใช่ทุกคน ก็ยังเฉยๆอีกพูดง่ายๆว่าเฉยในทุกๆประสบการณ์ ไม่มีอันตราย บางคนใจเต้นแล้วก็เป็นโรคหัวใจไม่ใช่ เฉยๆบางทีคนลุกสู้ขึ้นมา แล้วก็มีวิญญาณอะไรมาทำให้เราขนลุก ก็ไม่ใช่เฉยๆทำมัน ทำเป็นรู้แล้วไม่ชี้ แต่แปลว่าการฝึกเริ่มก้าวหน้า บางทีตัวมันเบาลอย ลอยไป พอตัวลอยเนี่ยอาการอย่างนี้เราไม่เคยเจอ กลัว บางคนเอามือจับอาสนะแน่นเอามือควานหาพื้น หรือบางทีลืมตา อย่างนั้นก็ ไม่ถูกหลักวิชา อาการที่เกิดขึ้นถือว่า เราเริ่มมีสมาธิอ่อนๆเข้ามาแล้วล่ะ บางทีตัวลอยจริงๆนะลอยจากพื้นขึ้นไปจริงๆก็มี แต่ว่า เป็นบางท่าน มันลอยขึ้นไป เขาเรียกว่าอุเพงกับปิติ ก็เฉยๆทำมันไม่รู้ไม่ชี้ไปนิ่งๆบางทีน้ำตาไหลอย่างเงี้ย นึกว่าเอ๊ะ เราก็ไม่ได้กลุ้มใจอะไรแต่ทำไม น้ำตามันไหล นั่นก็คือน้ำตาเย็น เกิดมาจากความปิติ ที่เราเอาชนะนิวรณ์ได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้ ให้ทำเฉยๆ เพราะเรามุ่ง ไปที่หยุดนิ่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จ เรากำลังต้องการการหยุดนิ่ง ส่วนอาการอะไรต่างๆนั้นน่ะเราอย่าไปสนใจมัน แต่ว่าอาการเหล่านี้ก็คือ เครื่องบ่งบอกว่า เราฝึกได้ก้าวหน้าขึ้นสมาธิ เริ่มมากันอย่างอ่อนๆแล้วล่ะ เหมือนเริ่ม เหยียบฌานของสมาธิอยู่ขอบขอบกันแล้วล่ะ ขอบของสมาธิ ทีนี้เราก็ยังนิ่งอยู่อย่างเดิมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวความมืดนั่นน่ะ มันก็จะค่อยๆสว่างขึ้น บางคนก็เห็นมันจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศ ที่เราเคย ลืมตาเห็นบนท้องฟ้าในยามราตรี ของเดือนที่มืดนั้น จะเห็นจุดสว่าง ก็ให้นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่ง ก็ทำเฉยๆนั่นแหละ หรือบางทีมันแสงมันแวบมา จากด้านซ้ายบ้างด้านขวาของ ดวงตาเรา ก็ไม่ต้องไปชำเลืองดูหรอก ทำมันรู้แล้วไม่ชี้ทำเฉยๆหรือบางทีเหมือนใครเอาไฟมาส่องหน้า หรือคล้ายๆมันใครเปิดไฟไว้ในห้อง ทั้งๆที่ตอนที่เราเริ่มนั่งมันมืด จะไปลืมตานะจ๊ะทำเฉยๆอย่าเป็นคนช่างสงสัย ให้ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมอง ไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ ว่าถึงขั้นนั้นขั้นนี้แล้วหรืออะไรต่าง ให้ทำตัวเหมือนนักเรียนอนุบาล แม้ตัวจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ใจให้เป็นเด็กให้ innocent เด็กซึ่งไม่มีความรู้อะไรมากมาย ทำเฉยๆไป หรือบางทีมันหล่นวุบลงไป อาจจะทำให้เราผวาบ้าง ก็ช่างมัน เฉยๆทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าเราก้าวหน้า ในการทำสมาธิ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในทุกๆประสบการณ์ที่เป็นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้ คือเฉยๆเนี่ย รู้แล้วไม่ชี้ เหมือนกับผู้ที่เจนโลกผ่านโลกมามาก เมื่อมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีคนสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์ ใจก็เป็นปกติ ต้องทำอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน เกิดขึ้นมามีอาการ ดังกล่าว เราก็เฉยๆ หรือบางทีมีภาพนิมิตที่เลื่อนลอย ที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปติดนิมิต เป็นภาพนรกบ้างสวรรค์บ้าง เทพบุตรเทพธิดาบ้างอะไรต่างๆสารพัด สมาธิระดับนี้มันยังไปเห็นนรกสวรรค์ยังไม่ได้ แต่ภาพเหล่านั้นมันฉายขึ้นมา ให้เราเห็น เพื่อ จะบอกให้เรารู้ว่าจิตเรามันยังไม่บริสุทธิ์ เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เรารู้ว่า ใจของเรายังไม่บริสุทธิ์สมบูรณ์ ภาพนิมิตตรงนี้แหละที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปสนใจ เพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงจังอะไร รวมทั้งภาพนิมิตที่เราสมมุติเป็นดวงใสหรือองค์พระ แต่พอถึงเวลามันหยุดนิ่งแล้วมันก็ทิ้งไป แต่นิมิต ที่ เราไม่ได้ติด แต่เวลาเรานิ่งสนิทนิมิตก็มาติดเรา เป็นของจริงที่อยู่ภายในนั้นมันอีกแบบหนึ่ง มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ดูเราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น อ่ะลองทำดูนะลูกนะลองทำนิ่งๆไป